สำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ ก็จะมีสร้างอยู่ สองที่นะครับ ก็คือออกที่วัดกาหลง แล้วก็ ออกที่วัดสารคือนะครับ แต่ใช้บล็อกปั๊มบล็อกเดียวกันนะครับ แล้วก็สิ่งที่แตกต่างกันนะครับ ที่ผมจะดูนะครับ ว่าอันไหนเป็นบล็อกสารคือ อันไหนเป็นบล็อกวัดกาหลงนะครับ ก็คือเป็นตัวตัดนะครับ ที่จะไม่เหมือนกันนะครับ พลิกมาดูข้างหลังนะครับ ตรง ตรงขอบตัดตรงบริเวณกระหนกตรงนี้ครับ ครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูรูปนะครับ อันนี้นะครับ นี่นะครับ ถ้าถ้าเป็นบล็อก ของวัดกาหลงนะครับ นี่ครับ ตรงตัวตัดตรงกระหนกตรงนี้ครับ ก็จะเว้าๆแบบ เหมือนมีสองสอง step อย่างนี้ครับ นี่ แต่ถ้าบล็อกสาราคือครับ จะตรงมาแล้วก็นูน เรียบอย่างนี้แล้ว step เดียวก็ไปเลยนะครับ อันนี้นะครับคือบล็อกสาราคือนะครับ นี่คือจุดสังเกตง่ายๆเลยนะครับ ระหว่างบล็อกกาหลงและบล็อกสาราคือนะครับ นี่